건조한 사막이라도 okay.
อ๋อเสียงดีจังอ่ะ เสียงใคร
Oh, I'm not alone. 평행선을 넘어 꿈에 노를 춰보 자.
อุ๊ย เสียงดีนะวงเนี้ย
행 복의 시간은 맘속 주머니에 가득 차.
ต้องเลิศ Channel กด subscribe กันด้วยนะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับต้องอีกแล้วนะคะในต้องเลิศ Channel ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชม episode ที่ สิบเก้า ของรายการต้องติ่ง รีแอค นะคะ กลับมาทำ Reaction MV เพลง KPOP ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วค่ะ โดย MV เพลงที่ต้องจะนำมา React วันนี้ ปล่อยออกมาสัก สองสาม วันได้แล้วค่ะ แต่ต้องเพิ่งมีโอกาสได้มานั่งอัดนะคะ ซึ่งวันนี้คือวันที่ สิบสาม มิถุนายนแล้วนะคะ โดยเพลงเพลงนี้เป็นเพลงในมินิอัลบั้มที่ เจ็ด ของหนุ่มๆวง SEVENTEEN ค่ะ ที่ COMEBACK กลับมาพร้อมมินิอัลบั้มที่ใช้ชื่อเป็นภาษาเกาหลีว่า HENGGARAE ซึ่งความหมายของคำนี้ต้องได้ไปค้นมาแล้วนะคะ มันหมายถึงการโยนขึ้นไปบนฟ้า โยนที่ว่าอาจจะเป็นโยนคนก็ได้นะคะ ทำนองประมาณว่าเราจะแสดงความยินดีกับเพื่อนที่ชนะอะไรมาสักอย่าง กลุ่มเพื่อนก็จะโยนเพื่อนคนนั้นขึ้นไปแล้วบอกว่าชัยโยชัยโยยินดีด้วยนะอะไรประมาณนี้ นี่คือความหมายของคำว่า HENGGARAE นั่นเองนะคะ โดย MV เพลงที่ปล่อยออกมา ซึ่งเป็นเพลงโปรโมทค่ะ ใช้ชื่อเพลงว่า My My นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำ reaction เพลงนี้กัน แต่ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า ต้องไม่รู้จักหนุ่มๆวง SEVENTEEN อย่างเป็นทางการนะคะ หมายความว่าต้องรู้จักบ้าง เพราะว่าต้องเคยฟังเพลงเขาอยู่หนึ่งเพลง เพลงนั้นก็คือเพลง twenty-four seven เพื่อนๆเคยฟังกันไหมคะ อืมมักจิเซโย
twenty-four seven 너를 찾아서 헤매고 헤매다 도착한 이곳.
เป็นยังไงคะเพลง twenty-four seven เพราะหรือเปล่าคะ เพลงนี้อยู่ใน playlist ของต้องเลยแหละค่ะ ฟังบ่อยมากๆ เพราะมันเพราะจริงๆ แต่เพลงนี้ก็ร้องแค่สี่คนเท่านั้นเองนะคะ ทั้งๆที่สมาชิกวงนี้มีตั้ง สิบสาม คน เพราะฉะนั้นที่เอ่อ member ที่เหลือต้องก็ไม่รู้จักเลย เพราะฉะนั้นตามธรรมเนียมของช่องเรา ถ้าจะทำ react เพลงของศิลปินที่ไม่รู้จักมาก่อน ก็จะต้องมาเปิดดูหน้าเปิดดูชื่อไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ เพื่อทำความรู้จักหนุ่มๆกัน แต่อย่างที่บอกไปว่าสมาชิกวงนี้มีตั้ง สิบสาม คน ดังนั้นต้องได้ไปทำการบ้านมาก่อนเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังจำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดจำชื่อและหน้าของหนุ่มๆทั้ง สิบสาม คนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่า มีใครกันบ้าง หน้าตาเป็นยังไง ชื่ออะไร เพราะฉะนั้นเราไปทำความรู้จักหนุ่มๆ SEVENTEEN ทั้ง สิบสาม คนกันก่อนเลยค่ะ หนุ่มๆ SEVENTEEN ค่ะ พวกเขามีการแบ่งทีมกันเป็น สาม ทีมด้วยนะคะ โดยแบ่งตามความสามารถที่โดดเด่นของแต่ละคนนั่นเองค่ะ โดยทีมแรกนะคะ เป็นทีมที่ต้องรู้จัก เพราะเขาเป็นคนร้องเพลง twenty-four seven นั่นเอง นั่นคือทีมที่มีชื่อว่า Performance Team นั่นเองนะคะ ทีมที่สองค่ะจะโดดเด่นเรื่องการแรปนั่นคือ Hip Hop Team และทีมที่สามโดดเด่นเรื่องการร้องนั่นก็คือ Vocal Team นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องขอเริ่มต้นที่ Performance Team กันก่อนละกันนะคะ เพราะเป็น สี่ คนที่ต้องรู้จักนั่นเองค่ะ ไปดูคนแรกของ Performance Team คนนี้มีชื่อว่าน้อง HOSHI หรือ HOSHI ต้องไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะคะ น้อง HOSHI ก็แล้วกันนะคะ หน้าตาน่ารักบ้องแบวเชียวนะคะ ภาพนี้เนาะ ต่อมาคนที่สองของ Perf นั่นก็คือน้อง JUN นะคะ เหมือนจะเป็นหนุ่มจีนด้วยนะคะ คนนี้น้อง JUN คนที่สามคือน้อง DINO หล่อมาก DINO หน้าตาหล่อมาก ตาเฉี่ยวมากเลยนะคะ และคนสุดท้ายของ Perf ก็คือน้องที่มีชื่อเก๋ไก๋ว่าน้องดิเอทนั่นเองนะคะ โอ้โอ มาอีกแล้วอะ ถ้าทำคลิปช่วงฤดูฝนก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าฟ้าจะร้องตอนไหน อยากจะร้องก็คือร้องอะ อ่ะ ถ้ามีเสียงฟ้าร้องบ้างก็อย่าว่ากันเนาะ ภาวนาว่าอย่าเพิ่งตกแล้วกันนะคะ โอเค ไปต่อกันที่ทีมที่สองกันเลย นั่นก็คือ Vocal Team นะ โดดเด่นเรื่องเสียงร้องนั่นเองนะคะ โดยทีมนี้ก็มีสี่คนด้วยกัน อ๋อ ไม่ใช่สิ มีห้าคนนะคะ ถ้าเป็น Vocal Team จะมีห้าคนนะ คนแรกนะคะ ตีตีตาเฉียวๆแบบนี้เลย น้องอูจี น้องอูจีหน้าตาตีตีนะ ตาเฉียวๆ คนที่สองของ Vocal จองฮัน หน้าหวานจัง หน้าหวานมาก ยิ่งภาพนี้มีความหวานจังเลยนะคะ น้องจองฮัน คนที่สามเป็นโจชัว เอ๊ะ ชื่อเหมือนคนจีนจัง ไม่แน่ใจว่าเป็นหนุ่มจีนหรือเปล่านะคะ น้องโจชัว คนที่สี่ น้องโดกยอมมา คนนี้หน้าตาหล่อเหลาเลยนะคะ โดกยอม และคนสุดท้ายของ Vocal ก็คือซึงกวน น้องซึงกวนนะคะ นี่ก็คือ ห้า คนใน Vocal Team ค่ะ และทีมสุดท้ายเป็นทีมที่เก่งเรื่องแรปนั่นเองนะ นั่นคือ Hip Hop Team คนแรกนี่เหมือนจะเป็นเอ่อ leader ของวงด้วยนะคะ มีชื่อว่า S Coops นั่นเองนะคะ ตากลมๆโตๆ เหมือนจะมีลักยิ้มด้วยนะคะ คนนี้ คนที่สองของ Hip Hop WONWOO ค่ะ ภาพนี้ใส่แว่นเนาะ แต่ต้องคิดว่าปกติเขาไม่น่าใส่นะ มีความเป็นหนุ่มหล่อใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ คนที่สามกันบ้าง อ้อ คนที่สาม คนนี้ต้องรู้จัก MINGYU เพราะว่าต้องเคยนำข่าวของ MINGYU มาเสนอในรายการของต้องนั่นก็คือรายการ KPOP Fandom News เพื่อนๆสามารถกดไปย้อนดูได้นะคะต้องแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะเป็นข่าวของ MINGYU ที่ต้องเคยนำเสนอเอาไว้นะคะ MINGYU อยู่ในฮิปฮอป และคนสุดท้ายหน้าตาฝรั่งมาเลยนะคะนั่นก็คือ VERNON นั่นเองนะคะนี่คือสี่คนของทีมฮิปฮอปนะคะทั้งหมดนี้คือสิบสามหนุ่ม SEVENTEEN นั่นเองนะคะต้องพอที่จะจำชื่อจำหน้าได้แล้วนะคะ ฟังเสียงฝนมาหรือยังเอ่ยอย่าเพิ่งมาเนาะอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องพร้อมเพื่อนๆก็น่าจะพร้อมแล้ว MV เพลง My My เราไป React กันเลยค่ะ เพลง My My ค่ะ มาแล้ว อ๋อเหมือนจะเป็น MV ที่มีเรื่องราวเลยนะคะ VERNON อ่าหน้าฝรั่งต้องจำได้ ยำสตรอเบอรี่เหรอเออไม่ใช่สิยำส้ม อ๋อเสียงดีจังอ่ะเสียงใคร มัชเมลโล่ปะ ใครอะเมื่อกี้ จองฮันหรือเปล่าคนนี้คือโดบยอม ใครอะ WONWOO MINGYU อุ้ย เสียงดีนะวงเนี้ย คนนี้คืออะไรเมื่อกี้อูจีปะ ดีเอดีเอ หยุดก่อน เสียงดีหมดเลยอ่ะ สรุปเขาอยู่ vocal team หมดเลยหรือเปล่า โอ้โอ เพื่อนเพื่อนฝนตก ไปต่อไหม มาแล้วไปต่อเลยแล้วกันเนาะ ป๊อปแปะป๊อปแปะบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ JUN DINO หน้าตาน่ารักเนาะ DINO อ่ะ ดูดิ DINO คนนี้ชื่ออะไรซึงกวน เออเมื่อกี้ชื่ออะไรอ่ะ HOSHI และน้องโจชัว เขาทำแยมส้มเนาะ ใครอะคนเนี้ย เอสคูป อุ้ยเราชอบเพลง จองฮันป้าเมื่อกี้ โดกยอง เรือบิน <laughs> เหมือนภาพปกคลิปเนาะ โอ้ยเพลงฟังได้เรื่อยๆอ่ะต้องว่ามันเพราะมากเลย <laughs> จบแล้วเหรอ จบแล้วนะคะสำหรับเพลง My My ของหนุ่ม SEVENTEEN ค่ะ จบพร้อมกับฝนตก <sighs> เดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ แย่เลยค่ะเพื่อนๆ ต้องต้องหยุดอัดไปตั้งสองชั่วโมงแน่จากที่รีแอคไปเมื่อตะกี้ไม่ตะกี้สี่สองชั่วโมง ฝนมันเริ่มตกใช่ไหมคะ หลังจากนั้นมันตกแรงมากเกือบสองชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้มาอัดนะคะ ต้องเลยตัดสินใจอัดเลยแล้วกัน ตอนนี้มันเริ่มเบาลงแล้ว อาจจะรินเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนเป็นเสียงฝนเสียงฟ้าบ้าง ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เรากลับมาคุยกันต่อที่ MV เพลง My My ของหนุ่มๆ SEVENTEEN กันค่ะ สรุปตรงนี้เลยว่าเพลงนี้เพราะมาก เพราะมากจริงๆอ่ะ เป็นเพลงที่ถูกจริตต้องมากๆเลยนะคะ เสียงร้องตั้งแต่เปิดมาเสียงแรกจั่วหัวมาเสียงแรกก็เพราะแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเพลงที่ประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในการที่ได้รู้จักหนุ่มๆอย่างเป็นทางการในครั้งแรกก็ได้ฟังเพลงเพราะๆแบบนี้แล้ว ถ้าย้อนกลับไปเล่าถึงเพลง twenty-four seven ที่ต้องเล่าไปตอนต้นว่าเป็นเพลงของ SEVENTEEN ที่อยู่ใน playlist ของต้องเนี่ย ต้องก็โดนตกจากเพลงนี้เพราะเสียงร้องเหมือนกันค่ะ เสียงร้องในเพลง twenty-four seven มันเพราะมากจริงๆนะคะ พอต้องมารู้ทีหลังค่ะว่า สี่ คนที่ร้องเพลงนี้อยู่ Performance Team ยิ่งทำให้ต้องประทับใจไปใหญ่เลยค่ะ เพราะขนาด Performance Team ยังมีเสียงร้องขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นสมาชิกที่อยู่ใน Vocal Team จะเสียงร้องขนาดไหน พอได้มาฟังเพลง My My ที่ฟังไปเมื่อสักครู่ ไม่เมื่อสักครู่สิ สองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ยิ่งรู้สึกว่าหนุ่มๆวงนี้มีศักยภาพมากๆ โดยเฉพาะด้านการร้อง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องคงต้องตามฟังเพลงอื่นๆของหนุ่มๆวง SEVENTEEN แล้วล่ะค่ะ ถ้าพูดถึงเนื้อหาของ MV นะคะ ต้องขอตีความง่ายๆผ่านความรู้สึก แล้วก็ผ่านชื่อเพลงที่ใช้ชื่อว่า My My ที่แปลว่าของฉัน และเนื้อร้องท่อนฮุกที่ร้องว่า My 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 Way My Way ค่ะ นั่นก็คือเส้นทางของฉัน ดังนั้นเพลงนี้น่าจะบอกว่า มันเป็นเส้นทางที่หนุ่มๆทั้ง สิบสาม คนได้เลือกเดินแล้ว นั่นก็คือเส้นทางสายดนตรี สาย IDOL นั่นเอง ดังนั้นพวกเขาพร้อมที่จะออกเดินทางไปพร้อมๆกัน เพราะภาพใน MV สื่อถึงการเดินทางถูกต้องไหมคะ เพราะพวกเขาได้เดินทางผ่านเรือบินลำหนึ่งไปด้วยกัน ไปแคมปิ้ง ผ่านที่ต่างๆนะคะ แล้วก็เดินทางไปพร้อมๆกัน นั่นก็แสดงว่ามันสื่อถึงการเดินทางของพวกเขาทั้ง สิบสาม คน ผ่านเส้นทางเส้นนี้ที่เป็น My Way เส้นทางของฉันที่ได้เลือกเดินแล้ว นั่นคือเส้นทางสายศิลปินนั่นเอง แม้ว่าเส้นทางนี้มันจะมีขวากหนามอยู่บ้าง ยากลำบากอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะฝ่าฟันและจับมือก้าวเดินไปพร้อมๆกัน เพื่อไปถึงเป้าหมายที่พวกเขาได้ร่วมกันตั้งไว้นั่นเอง นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เพลงนี้ค่ะ My My ได้สื่อถึงมานั่นเองว่าเป็นเส้นทางที่พวกเขาได้เลือกแล้ว My Way ของพวกเขานั่นเองนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมเม้นบอกกันนะคะ หรือใครรู้เรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับหนุ่มๆ SEVENTEEN ทั้ง สิบสาม คน ก็บอกต้องได้เลยนะคะ เพราะต้องจะกลับไปติดตามหนุ่มๆเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้ต้องด้วยนะคะ เรากลับมาพบกับรายการต้องติ่งรีแอคได้ใหม่ใน episode ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
My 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 way 한 걸음마다 가까이 가까이 oh, oh. 내가 바라던 곳이야.
TongRerd Channel กด Subscribe กันด้วยนะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจ้า